คุณต่าย ชุติมา แย้มเรื่องดีๆ อาจจะมี Family Trip เผยคุณพ่อ และน้องพี่พิมพ์ชวนเที่ยวพัทยา 3 คนพ่อแม่ลูกค่ะ งานนี้นะคะก็ต้องบอกเลยเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ล่าสุดนี้ปรากฏตัวว่าต่ายเองลงคลิปสวนน้ำแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซพัทยาและก็รอบๆนั้น คนเข้าไปกดไลค์กันเพียบค่ะ ได้ต่ายตอบสั้นๆว่า คุณพ่อกับน้องพี่พิมพ์ชวนไปพัทยา แต่รองานหายยุ่งก่อนจนมีคนเองนั้นนะคะ เข้ามากดไลค์กัน 2,000 ครั้ง คนเข้ามาร้อง เย่เย่ถล่มทลายกันเลย งานนี้จะเห็นทริป 3 คนพ่อแม่ลูกหรือไม่ รอติดตามกันได้ค่ะ